คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยถึงเรื่องราวของวัตถุของขลังกันบ้างแล้วกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของยันดวงพิชัยสงครามนะครับ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ ซึ่งผมยังไม่มีข้อมูลคุณต้าเคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินคำว่ายันดวงจากเหรียญหลวงปู่ดูครับ
อือหือ อืม
ก็คือเอา ดวงของวันเดือนปีเกิดของหลวงปู่ดูมาลง
อืม
ก็เลยจะมีคำถามว่าหนึ่งเนี้ยยันดวงเนี่ยเป็นของคนอื่นเนี่ยเอามาใช้ได้บ้างไหม
อืม
แล้วมันมีผลยังไง แล้วยันพวกนี้ศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับ
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์อาทิตย์เล่าให้ฟังครับผม
อ่าครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะได้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวยันดวงนี้โดยตรงด้วยแล้วก็อย่างที่ต้าถามด้วยเพราะว่ามันจะมียันพิเศษอยู่ประเภทหนึ่งคือยันที่ใส่ดวงของคนลงไปด้วยซึ่งมันจะต่างกับยันอื่นๆที่มันจะมีแต่อักขระเลขยันอย่างเดียว
อืม ครับ
ซึ่งยันลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่ายันดวงพิชัยสงคราม เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยันที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อเอาดวงของกษัตริย์หรือว่าเจ้าเจ้าแม่ทัพในกองต่างๆเนี่ยใส่ตรงกลางเพื่อเหมือนกับเป็นตะกรุดที่หนุนหรือคุ้มครองดวงชะตาของคนคนนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นตะกรุดพวกนี้คนก็จะชอบถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าคนนั้นตายไปแล้วหรือเขาส่งต่อให้ลูกให้หลานแล้วมันยังจะใช้ได้อยู่ไหมหรืออะไรต่างๆพอดีผมก็ได้เรียนวิชานี้มาพอดีก็เลยคิดว่าเออเอามาเล่าให้ฟังเป็นความรู้สักนิดหนึ่งเพราะไม่ค่อยมีคนพูดถึง
ครับผม
เพราะโดยส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหมอดูที่ชอบทำ
ครับ
เพราะเหมือนกับว่าไปดูหมอเสร็จแล้วก็ผูกดวงแล้วก็เอายันมาหนุนอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่ยันดวงพิชัยสงครามที่เขาทำเนี่ยมันจะมีล้อมรอบแค่ตารางแค่ห้าสิบหกตัว คำว่าห้าสิบหกตัวในที่นี้ที่เขาชอบทำกันก็คือคุณของพระพุทธคุณห้าสิบหกคืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธที่เราใช้กัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นยันดวงแบบพิเศษที่ที่ทำยากสุดคือเป็นยันดวงพิชัยสงครามมหาจักรพรรดิตาธิราช เพราะว่าอันนี้คือล้อมด้วย หนึ่งร้อยแปดตัวหนึ่งร้อยแปดตัวคือพุทธคุณห้าสิบหกธรรมคุณสามสิบแปดแล้วก็สังฆคุณสิบสี่ ก็คือครบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหนึ่งร้อยแปดซึ่งเป็นตำราในสายวัดประดู่ทรงธรรม
ครับ
ตัวนี้จะทำยากสุดเพราะว่าการเดินอักขระมันค่อนข้างซับซ้อนมากเนื่องจากว่ามันไม่ได้เดินไล่ซ้ายขวาแบบที่เราเขียนหนังสือตามปกติแต่มันต้องเดินไล่ตารางหมากรุกคือเดินตรงแล้วเฉียงตรงแล้วเฉียงแล้วก็มันก็จะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาคือถ้าไม่ชำนาญจริงๆ ทำไม่ได้แล้วมันจะยากเพิ่มตรงที่ต้องมานั่งผูกดวงตรงกลางอีก แล้วก็ต้องใช้ คาถารัตนมาลาในการเสกในแต่ละในแต่ละช่องจะมีคาถาเฉพาะที่ไม่เหมือนกันเลยทั้งหนึ่งร้อยแปดช่อง
อืม
เหมือนกับที่ทำยันมหาจักรพรรดิตาธิราชในสายวัดประดู่ที่เราเคยเคยนำเสนอไป
ครับ
แต่อันนี้เอาดวงพิชัยสงครามมาใส่ด้วยก็เลยกลายเป็นดวงพิชัยสงครามมหาจักรพรรดิตาธิราช อันนี้จะเป็นชุดเต็มของเขา
อืม ครับ
ซึ่ง พุทธคุณอย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้ก็คือหลักๆเลยก็คือเป็นการน้อมเอาบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมา ประชุมห้อมล้อมป้องกันคุ้มครองหนุนดวงผู้ที่ลงยันดวงตรงกลางเอาไว้
ครับ
ดังนั้นในอดีตเนี่ยก็จะใช้กับเฉพาะคนใหญ่คนโตเพราะว่ามันไม่มีใครมาลงให้กับชาวบ้านทั่วไปแต่พอในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการเอามาใช้กับคนทั่วๆไปได้บ้างเพื่อที่จะให้เขาใช้ในการหนุนดวงในการคุ้มครองดวงชะตาต่างๆแต่ว่าจุดสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่อย่างหมอดูบางคนเขาก็ไม่ได้ลงอักขระเป็นหรืออะไรเป็นถามว่าได้ผลไหมก็ไม่ได้ผลอะไร
อืม
ว่ามันของพวกนี้มันไม่ใช่แค่เขียนแล้วมันจะเกิดผล มันจะต้องมีการเสกลงไปคือเสกให้พลังงานของพระ จากคาถาในแต่ละช่องเนี่ยมันเข้าไปอยู่กับดวงของคนคนนี้ เพื่อหนุนให้เขามีพลังงานเหมือนกับมีมีบาเรียมีม่านที่คุ้มครองคนคนนี้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่เสกเป็นเรื่องของสมาธิเรื่องของภาวนาอะไรต่างๆต้องเป็น
อันนี้เวลาเสกนี่หมายความว่าระหว่างที่เขียนลงไปเนี่ยเสกไปด้วยหรือว่าเขียนเสร็จแล้วเสก ทีเดียวครับ
จริงๆมันทำได้หลายแบบแต่ของผมคือผมทำหลายดอกผมก็จะทำตัวนอกไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเอาดวงของแต่ละคนมาใส่พอดวงมาใส่ปุ๊บคือตัวดวงของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพลังงานก็จะถูกดึงเข้ามาแล้วเราก็สำทับโดยการเสกทับลงมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อธิษฐานให้คุ้มคนคนนั้นทั้งหมด
ครับ
ทีเนี้ยมันก็จะมีคำถามอย่างที่บอกคืออ้าวแล้วคนอื่นเอาไปใช้ได้ไหม อันนี้ผมก็เคยคุยกับอาจารย์มนัสเพราะตอนแรกผมก็ไม่ค่อยอยากเรียนวิชานี้เพราะแบบเอ๊ะมันใช้ได้คนเดียวไม่คุ้มเลยอะไรเงี้ยแ
อืม
อืม
ต่อาจารย์ก็บอกไม่ใช่มันเข้าใจผิดเราอย่าลืมว่า พ่อแม่ก็รักลูก เพราะฉะนั้นสมมุตินี่เป็นดวงของพ่อเราแล้วส่งต่อให้ลูกถามว่า พ่อจะไม่ดูแลลูกเหรอ
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นญาติพี่น้องกันอาจารย์มนัสท่านเป็นคนจีนท่านก็บอกมันเหมือนฮวงฮวงซุยอะ
อืม
ฮวงซุยหนึ่งอันถ้าคุณดูแลดีฮวงซุยนั้นดูแลทั้งตระกูลเรา
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าตะกรุดหนึ่งอันนี้ ดูแลทั้งตระกูลทั้งญาติพี่น้องทั้งหมดจะเป็นใครก็ใช้ได้ สองคือสมมุติถ้าคุณไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาล่ะแบบตกไปอยู่กับบ้านอื่นแบบต่อมาญาติขายออกไปโดยไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอย่าลืมว่าสิ่งที่ลงทั้งหมดนี้คือมหาจักรพรรดิตาธิราชทั้งร้อยแปดเพราะฉะนั้นโดยคุณของมันเท่ากับว่าคุณมีตะกรุดมหาจักรพรรดิตาธิราชอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตะกรุดนี้คนอื่นเอาไปใช้ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้แต่ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าคือบางคนชอบคิดแบบง่ายๆว่าเฮ้ยพระอาจารย์เสกมาแล้วแล้วก็มีดวงเราแล้วต่อไปเราจะรวยต่อไปเราจะดีแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย อันนี้คือไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าของพวกนี้มันจะดีคือมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนอันนี้คือเขาทำครอบไว้ให้เราดีแต่ถ้าเราไม่ดึงเอาสิ่งที่ครอบนั้นมาสร้างความเจริญเติบโตให้กับตัวเองคือเราไม่สร้างบุญกุศล เราไม่ได้นึกถึงพระต่อให้เราเอาตะกรุดนี้ไปวางไว้ใต้ฐานพระก็ไม่ได้อะไร
อื
เราต้องสวดมนต์ระลึกถึงตะกรุดต้องระลึกถึงพระคือพกตะกรุดนี้ไว้บูชาแล้วก็สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเราก่อนเพราะอย่าลืมว่าไม่มีใครช่วยเราได้ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเองก่อนเทวดาเขาก็ทำได้แค่หนุนเราถ้าเราไม่มีดีไม่มีเงินในธนาคารใครจะมาเบิกเงินให้เรามันไม่ได้แต่ถ้าเรามีเงินอยู่
อืม
บ้างก็ยังพอหาวิธีซิกแซกในการที่จะทำให้มันเกิดผลได้อันนั้นคือวิธีการของวัตถุมงคลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคุณได้สมเด็จวัดระฆังมาแล้วคุณจะต้องรวยแน่นอนไม่เกี่ยวถ้าคุณไม่ทำความดีเลยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อืม
อันนี้ก็เป็นแค่เครื่องหนุนเพราะอันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่ได้พวกวิชายันดวงตะกรุดหนุนดวงอะไรต่างๆมาคุณต้องทำดีด้วยเพื่อที่จะ ดึงให้พลังงานมันมาร่วมกันดึงให้มันพลังงานมาร่วมกันเราถึงจะประสบความสำเร็จได้
ครับผม
ส่วนอย่างอีกอันที่ที่ต้าถามคือถ้าเป็นพวกยันดวงอย่างอย่างยัน
ครับ
หลังของเหรียญหลวงปู่ดู
ครับ
หรือครูบาอาจารย์หลายท่านก็จะมีการเอายันดวงมาวาง คำว่ายันดวงในที่นั้นเนี่ยก็คือเป็นการที่เหมือนกับเขาเอาตัวแทนของท่านมาใส่ไว้ในเหรียญนั้นเพื่อเหมือนกับ จิตของท่านดูแลเหรียญนั้นอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเหรียญนั้นจึงถ้ามียันดวงก็แปลว่าเหรียญนั้นมีอานุภาพของครูบาอาจารย์ท่านนั้นเป็นผู้คุมผู้ดูแลอยู่ แต่ถามว่า จะเป็นแบบนั้นทุกรุ่นไหมไม่แน่ เพราะอยู่ที่ว่าครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านรู้ไหมว่าลูกศิษย์ทำมาใส่บางรุ่นเดี๋ยวนี้ทำออกมาไม่รู้มันเขียนอะไรมาข้างหลังเอาใส่กล่องมาเสกก็ไม่รู้อะไรถ้าแบบนั้นก็ไม่มีผล
อืม ครับ ครับ
สองคือท่านรู้แล้วท่านรู้วิธีการ เอาจิตเข้าไปไว้หรือเปล่าเพราะการแบ่งกำลังจิตเข้าไปไว้ในเหรียญแบบเป็นเหรียญแทนตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เสกยากและเสียกำลังมากครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำกันถ้าไม่ใช่รุ่นพิเศษรุ่นสุดท้ายที่แบบฝากไว้ให้ลูกศิษย์จริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะทำอาจจะต้อง ถามครูบาอาจารย์ก่อนด้วยว่าหลวงปู่หลวงพ่อผมจะทำยันดวงเนี่ยหลวงพ่อโอเคไหมหลวงพ่อทำได้ไหมหรือว่าเหมาะสมที่จะทำหรือยังอะไรเพราะมันเป็นของที่ เป็นตัวท่านเป็นของส่วนตัวไม่ใช่แบบอยู่ดีก็จะเอาดวงใครไปใส่มั่วไปหมดแล้วให้คนมาไหว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องถามท่านให้ดีถ้าเกิดท่านโอเคถึงเวลาวาระวาระเวลาเหมาะสมแล้วอะไรต่างๆแล้วท่านบอกเองอันนั้นโอเค
ส่วนตัว ครับ
อันนี้ก็จะต้องดูตรงนี้ด้วย
มันมันมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าเคยมีความเชื่อว่าคนเราอ่ะบางทีมันขัดดวงกัน คนนี้ไม่ถูกกับคนนี้เข้ากันไม่ได้กับคนเกิดวันที่นี้อย่างเนี้ยสมมุติว่าเขามันขัดดวงกันแล้วเขาไปเอา แบบพระมาแขวนหรือตะกรุดมาแขวนที่มันขัดกันมันมีจะมีเหตุการณ์นั้นไหมฮะ ทำให้เกิดโชคร้ายไปหมดเลยเพราะว่ามันเหมือนดวงเกิดมันขัดกันนะ
คือ การขัดกันมันมีเฉพาะในโลก
ครับ
แต่ในทางธรรมมันไม่มีการขัดกันเพราะในทางธรรมทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามา แล้วต่อสมมุติว่าดวงตามโลกเราดูว่าดวงเรากับดวงหลวงพ่อองค์นี้ขัดกัน
ครับ
แต่ในทางธรรมใจเราศรัทธาในหลวงพ่อแล้วเราปฏิบัติดีตามหลวงพ่อเราไม่ได้ใช้ทางโลกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอในทางธรรมเรากับหลวงพ่อคือลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหมือนกันก็จะไม่มีทางขัดกัน แต่คนที่จะขัดกันก็คือแบบพวกที่ชอบไปดูพระอันนี้ต้องโฉลกกับคนเกิดปีนั้นพระอันนี้ไม่ต้องโฉลกกับฉันอันเนี้ยมันจะขัดด้วยใจเราเองคือเราไปตั้งข้อตั้งแง่ในการขัดแต่พระพุทธเจ้าท่านสอนใครท่านก็สอนให้คนเป็นคนดีทุกคนท่านไม่เคยขัดกับใครอยู่แล้วถ้าเราคิดในแง่นี้ได้คือเราทำจิตเราให้มันขึ้นไปอยู่ในความเป็นพระให้ได้เนี่ยมันก็ไม่มีขัดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อืมนะครับก็เป็นเรื่องราวของยันดวงพิชัยสงครามนะครับก็เป็นเครื่องรางของขลังอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนอยากจะรู้ข้อมูลนะครับเอาเป็นว่าอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox หรือว่าแนะนำเข้ามาได้ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับหรือว่าอย่าลืม ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube เราจะมีตอนใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็วันเสาร์สามทุ่มคุยอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจกันสดๆนะครับ live streaming กันสดๆเลยแล้วก็นำเทปมา rerun อีกครั้งหนึ่งในช่อง YouTube วันพุธสองทุ่มครึ่งโดยประมาณแล้วก็ติดตามทั้งพอดแคสต์ทั้ง TikTok คลิปสั้นๆต่างๆอีกมากมายเลยนะครับที่ GHOST GURU นะครับทุกช่องทางเลยขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราทั้งสามคนผ่านรายการโดยการสั่งซื้อเสื้อยืดทั้งสามรุ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณแซบดีสำหรับการสนับสนุนรายการด้วยนะครับเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อติดตามได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีสำหรับวันนี้ทั้งพวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ